สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมยันเดเระในมือถือ วันนี้เราจะมากำจัด เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเราจะมากำจัดผู้ชายทั้งโรงเรียนกันไปดูกันเลย เดี๋ยวเราต้องไปนับดูผู้ชายก่อนนะคะ ว่ามีกี่คนเนาะ หนึ่งสองหุยเดี๋ยวทำไมสามเดี๋ยวทำสี่เอ้าทำไมพวกนี้เราไม่เคยเห็นนั่งไปยืนอยู่ที่ไหนกันน่ะ เออไม่เคยเห็นเลยนะอ๋ออันนี้อันนี้ผู้หญิง เออเดี๋ยวเราไปเอาอาวุธที่แบบไม่มีน้ำแดงนะคะไม่มีน้ำแดง เพราะว่าแบบ เอ่อ YouTube นางอาจจะทำอะไรกับคลิปเรานิดๆหน่อยๆเรากลัว YouTube เนาะ <laughs> นี่สิ่งที่เราจะใช้เอาเป็นเอาเป็นค้อนดีกว่า เออเอาเป็นอันนี้ดีกว่า อันนี้เป็นของเล่นนะคะ YouTube เป็นของเล่นที่แบบเป็นธานอสเนาะเป็นธานอสอืม <laughs> ธานอส เริ่มตั้งแต่คนแรกเลยนะคะ มาค่ะเฮ้ยคนนี้เราต้องคุยป้าพ่อพ่อคุณครูอยู่ป้าใช่ปะเออมีคุณครูอยู่เราต้องคุยบอกว่าตามฉันมาหน่อยได้ไหม ได้ปะโอเคได้ละปะ เจอกันค่ะ <laughs> มานะคะมานะคะ ไหนนี่ตรงนี้แหละ ตรงโล่งๆไงหรือตรงโล่งๆ อ้าว เขาบั๊กเหรอหรือว่ายังไงเออ บั๊กปะน่ะ ทำไมวิ่งช้าจังอ๋อไม่ได้บั๊กแต่วิ่งช้าสวยวิ่งไปติดคนแน่นอนเลย ขอหน่อยนะคะไปนะคะ คนแรกนะคะโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปคนต่อไปกันเลยเราน่าจะเป็นเอ่อพวกนักเลงป้าเออเพราะว่าพวกนักเลงมันอยู่กันเป็นกลุ่มเนาะเดี๋ยวเราไปดูก่อนเออชมรมผีสิงใช่ปะ อืมชมรมผีสิงเอาก่อนปะอุ๊ยว้าย <laughs> เราไปเอานักเลงกันก่อนดีกว่ามาเรามาแอบดูนักเลงว่านักเลงจะทำอะไรบ้างนะคะ อืม ด้านหลังเอ้ยด้านหลัง ไปคนแรกเลยค่ะของนักเลงนะคะต่อจากนี้เป็นคนที่สองที่เรากำจัดไปแล้วคนที่สองคนที่สอง หัวเราะก่อนหัวเราะก่อน เออเพราะเดี๋ยวแอนิเมชันกันข้างมันเยอะเลยแบบมันเสียเวลาไงแต่มันวิ่งหนีกันได้หมดเลยแต่เราไม่ได้คิว เดี๋ยวเราต้องวิ่งตามอีกขี้เกียจเหนื่อย มา
I'm sure he's going to love it.
ต่อไปแล้วว่าเราน่าจะ ต้องฟาดรัวๆว่ะ เนาะเราว่าเราต้องฟาดรัวๆว่ะเพราะว่า เราขี้เกียจไปคนแรก คนที่สอง คนที่สามอุ๊ยเอาเขาบักขอบคุณนะคะที่บักนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณจากน้องบักนะคะน้องบัก บักก็ทุบไปเลยสิคะเลิศๆนี้เป็นคนที่เท่าไหร่แล้วนะ คนที่หกป่ะหกเจ็ดไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปสรุปทีหลัง <laughs> เออ โอเคโอเคเดี๋ยวเราต่อไปน่าจะเป็นโชว์รูมผีสิง อ้าว เดี๋ยว อาวุธฉันหายไปไหนอะ เอา เอาอาวุธหายไปไหน เออเดี๋ยว อืมเดี๋ยวไปเอาไม้เบสบอลก็ได้โอเคโอเค มากันค่ะมากันค่ะนี่มีผู้ชายผมแดงอยู่ป้าตรงเนี้ยทะลุเลยเนี่ยโอเคโอเคโอเคเราขำแล้วเราก็มานั่งรอเลยมานั่งรอกดนั่งตรงไหนอะ นั่งเออนั่งตัวซีนะคะนั่งตัวซีมาเดี๋ยวเรามารอนางเดินออกมา บักหรือเปล่าวะเอา ไม่เดินออกมาล่ะ เอา เอา ทำไมถึงไม่เดินออกมาล่ะเดินออกมาสิ อย่าบอกนะ อย่า จะบ้าเหรอ มันมีรุ่นพี่อยู่ตรงนั้นไงโอ้โห วางไว้นี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยว เออ เราจะทำยังไงกับนางดีล่ะ
Personal space.
โอเค มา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 หมูเด้งมา เราจะพานางไปไหนดี เออเราจะพานางไปทุบดีป่ะไปทุบดีป่ะเออไปทุบตรงนั้นก็ได้ พานางไปล้างหน้าแล้วกันเออพานางไปล้างหน้าโอเคโอเคโอเคพานางไปล้างหน้า ไปเลยจ้าบ๊ายบายนะมาคนต่อไปอ้าว
In my personal space.
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเจอกันค่ะ เราจะไปยังไงวะไปสภาเลยนะ มันบั๊กเหรอ เฮ้ยขอขอขอไปก่อนนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปดูชั้นที่สองเออแต่เออชมรมผีสิงเรายังไม่กำจัดเลยมันมีสามคนใช่ปะเออมีสามคนโอเคโอเค โอเคโอเค ปิดประตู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 โอเค มาเดี๋ยวเราจะว่าอ้าวมันอยู่นี่ได้ไงอะ เอ้ามันอยู่นี่ได้ไงอะ คือ ไม่ไม่สังเกตกันใช่ไหมโอเคเนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวไปชั้นต่อไปกันเลยเดี๋ยวไปชั้นที่สองกดตัว E สิตัว E ตัว E <laughs> มากันค่ะมากันค่ะไปชั้นที่สองชั้นที่สองมีคนอยู่ปะ มีปะมีอยู่แหละเนาะแต่ว่าไม่ใช่ผู้ชายดิ เออเป็นผู้หญิงมันมีแต่ผู้หญิงอ่ะโอ้ห้องนี้ก็ไม่มีเลยอ่ะ โอเค มาเจอแล้วชั้นที่สามใช่ไหมมาเจอกันค่ะ นี่ห้องสภาเดี๋ยวเนี่ยไว้เมื่อกี้เห็นท่าวิ่งไหมไปเถอะค่ะหมุนตริวหมุนตริวหมุนตริวนะคะมาคนต่อไปเดี๋ยว เดี๋ยวฉันฉันเหมือนเจอนางอยู่บนดาดฟ้าปะเออคนที่แบบมีผมแบบเอ่ออะไรอะผมผมแบบเออนี่ไงแบบเนี้ยเขาเขาเรียกทรงไหนอะ <laughs> เขาเรียกทรงไหนอะ เออไม่รู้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 มาเดี๋ยวพาไปห้องสภากันฉันว่านางตกใจเออคนนั้นแน่นอนแหละเออคนที่นอนอยู่นั่นแหละตกใจแน่นอนตกใจแน่นอนอ้าว เดี๋ยว พี่คะ พี่ไม่ตกใจเลยหน่อยเหรอคะ พี่ เอาอย่างนี้ก็สวยสิ สวยสิ ฮึ่ม เอ่อ พี่คะ พี่ ฮัลโหล เอ๊ะ <laughs> งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายนะคะ